สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแนวคิดที่เอ่อเรียกว่าทั้งน่าสนใจแล้วก็อาจจะตรงไปตรงมามาก ๆ ของชาลีมังเกอร์กันนะคะ
ครับผม
โดยเฉพาะมุมมองที่เขามีต่อสิ่งที่เรียกว่าเวทมนต์ทางวิชาการนะคะหรือ academic sorcery ในแวดวงการเงิน
คำนี้แรงเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็วิธีที่เขาเอาหลักความเรียบง่ายนี้ มาปรับใช้กับการลงทุนแล้วก็ธุรกิจจริง ๆ เนื้อหาเราก็มาจากข้อเขียนเกี่ยวกับปรัชญาของท่านโดยตรงเลย เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากทำความเข้าใจกันมากขึ้นว่าทำไมมังเกอร์ถึงเอ่อไม่ค่อยเชื่อในความซับซ้อนเกินจำเป็น แต่กลับให้ความสำคัญกับสามัญสำนึกหรือ common sense มาก ๆ เลย
ครับ น่าสนใจมากครับ
งั้นเรามาเริ่มแกะกันเลยดีไหมคะ กับคำพูดที่แบบค่อนข้างเผ็ดร้อนนิดนึงของมังเกอร์ที่ว่า โดยรวมแล้วผมไม่ค่อยคิดอะไรมากเกี่ยวกับศาสตราจารย์ด้านการเงิน มันเป็นสาขาที่มีเวทมนต์
โอ้โห เปิดมาก็แรงเลย
คือคำว่าเวทมนต์ทางวิชาการเนี่ยในความหมายของเขา ก็ไม่ใช่ว่าปฏิเสธความรู้ทางวิชาการไปเลยนะคะ
ครับครับ ไม่ใช่แบบนั้น
แต่เหมือนเป็นการติงหรือวิจารณ์การสร้างทฤษฎีที่มันซับซ้อนเกินไปหรือเปล่า หรือใช้สูตรที่ดูหรู แต่ว่าพอเอาไปใช้จริงในโลกการลงทุนที่มันวุ่นวายเนี่ย มันอาจจะยากหรือบางทีก็ทำให้เรื่องง่าย ๆ กลายเป็นเรื่องยากไปซะงั้น
ทำให้งงกว่าเดิมว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เหมือนเราจะซื้อรถสักคันเนี่ย แทนที่จะดูว่าเอ๊ะสมรรถนะเป็นไง ประหยัดน้ำมันไหมทนหรือเปล่า ดันมีคนมาอธิบายด้วยเอ่อกลศาสตร์ควอนตัมว่าอะตอมในเครื่องยนต์มันวิ่งยังไง
ครับ ฟังดูน่าทึ่ง แต่คงไม่ได้ช่วยตัดสินใจซื้อเท่าไหร่
ใช่ไหมคะ มันอาจจะทึ่ง แต่ช่วยให้ตัดสินใจดีขึ้นจริงหรือเปล่า อันนี้น่าคิดนะคะ บางทีเราอาจจะหลงไปกับความซับซ้อนจนลืมคำถามพื้นฐานไปว่า แล้วมันใช้ได้จริงไหม
ใช่เลยครับ ประเด็นสำคัญคือมังเกอร์มองว่าเวทมนต์พวกเนี้ยมันเป็นปัญหา เพราะมันเบี่ยงเบนความสนใจเรา ไปจากเอ่อแก่นจริง ๆ ของการลงทุนที่มันจะสำเร็จได้
แล้วแก่นที่ว่านี้คืออะไรคะสำหรับมังเกอร์
สำหรับเขาแล้วคือสามัญสำนึกครับ common sense เลย แล้วก็การเข้าใจธุรกิจแบบลึกซึ้งจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แค่ตัวเลขผิวเผิน
อืม
การประเมินมูลค่าที่มันสมเหตุสมผล แล้วก็สำคัญมาก ๆ คือความอดทน ที่จะรอจังหวะ รอโอกาสที่เหมาะสมเขาเชื่อในเรื่องพวกนี้มากกว่าพวกโมเดลหรือสูตรสำเร็จที่มันดูซับซ้อน
มีตัวอย่างไหมคะ พวกทฤษฎีที่เขาไม่ค่อยเห็นด้วย
ตัวอย่างคลาสสิกเลยก็คือทฤษฎีตลาดมีประสิทธิภาพ หรือ efficient market hypothesis นะครับ
อ๋อ ที่ว่าราคาในตลาดมันสะท้อนทุกอย่างแล้ว ชนะตลาดยากอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หลักๆ คือแบบนั้นเลย แต่ทีนี้ความสำเร็จของมังเกอร์กับวอร์เรน บัฟเฟตที่ทำมาตลอดหลายสิบปี ในการหา misprice gamble
Mispriced Gamble
ครับ คือโอกาสลงทุนที่ตลาดตีราคาผิดพลาดไปอย่างชัดเจน อาจจะเพราะคนกลัวไปเอง โลภไป หรือวิเคราะห์ตื้นๆ
อ๋อ ค่ะ
ความสำเร็จตรงนี้มันก็พิสูจน์ให้เห็นว่าการวิเคราะห์ธุรกิจแบบถึงแก่นจริง ๆ การใช้เหตุผลพื้นฐานเนี่ยมันสำคัญกว่าการไปเชื่อทฤษฎีที่เอิ่มดูเหมือนสมบูรณ์แบบ แต่บางทีมันก็ใช้ไม่ได้จริงเสมอไป
เข้าใจแล้วค่ะ
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าแบบจำลองซับซ้อนจะไม่มีประโยชน์เลยนะครับ บางทีมันก็ให้มุมมองที่น่าสนใจได้ แต่ต้องใช้แบบเข้าใจข้อจำกัดของมัน แล้วก็อย่าให้มันมาบดบัง การคิดด้วยเหตุผลพื้นฐานของเรา
ฟังดูแล้วมุมมองเรื่องการหลีกเลี่ยงเวทมนต์ทางวิชาการเนี่ย มันเชื่อมโยงกับหลักปรัชญาอื่น ๆ ของมังเกอร์ที่เราเคยได้ยินบ่อย ๆ เลยนะคะ
ครับ น่าจะเชื่อมกันหมด
อย่างเช่น Circle of Competence หรือวงกลมแห่งความสามารถ ที่ว่าต้องลงทุนในสิ่งที่เรารู้จริงเข้าใจจริงเท่านั้น
ใช่เลยครับ
หรือ avoid being an idiot คือหลีกเลี่ยงการทำเรื่องโง่ๆ เน้นป้องกันความผิดพลาด มากกว่าพยายามทำอะไรฉลาดล้ำแต่เสี่ยง
อันนี้ก็สำคัญมาก
แล้วก็ patience and waiting ความอดทน การรอคอยโอกาสดีๆ มีไม่บ่อย ต้องรอเป็น พอมาถึงก็ต้องกล้าลงมือหนัก
ครับ รอแล้วต้องกล้าด้วย
ๆ และสุดท้าย a few good companies คือโฟกัสบริษัทดีๆ ไม่กี่แห่ง ที่เราเข้าใจมันจริง ๆ แทนที่จะกระจายไปทั่วแต่ไม่เข้าใจ
ถูกต้องครับ หลักการพวกนี้มันสอดคล้องกันหมดเลย คือเน้นความเข้าใจ ความอดทน และการตัดสินใจที่รอบคอบ
แต่ก็มีคำถามนะคะว่า ในโลกทุกวันนี้ที่แบบอะไรๆมันก็ซับซ้อนขึ้น ตลาดการเงินธุรกิจต่างๆ การยึดหลักความเรียบง่ายแบบเนี้ยมันจะไม่เสี่ยงไปหน่อยหรอคะ แบบว่ามองข้ามความซับซ้อนที่มันสำคัญจริง ๆ ไป หรือกลายเป็นมั่นใจในตัวเองมากไปหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีมากครับ จริง ๆ แล้วมังเกอร์ไม่ได้บอกให้เราเมินความซับซ้อนนะครับ แต่เขาเน้นให้กรองมันมากกว่า
กรอง กรองยังไงคะ
กรองผ่านความเข้าใจพื้นฐาน แล้วก็หลักการที่มั่นคงของเรานะครับ หัวใจสำคัญเลยนะ คือการมี discipline หรือ discipline ที่จะยอมรับว่าเรารู้อะไร แล้วเราไม่รู้อะไร
อ๋อ คือรู้ขอบเขตตัวเอง
ใช่ครับ และไม่ก้าวออกนอก Circle of Competence ของตัวเองเด็ดขาด ถ้าเราเจออะไรที่มันซับซ้อนเกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้ด้วยเหตุผลพื้นฐาน หรือต้องอาศัยเวทมนต์ที่ว่ามาอธิบายเนี่ย นั่นแหละครับสัญญาณเตือน
ว่าควรจะถอย
ควรจะถอยออกมาไม่ใช่ฝืนทำความเข้าใจในสิ่งที่เราไม่เข้าใจจริง ลองนึกถึงตัวอย่างบริษัทเทคโนโลยีก็ได้ครับ
ค่ะ
ถ้าเราถามคำถามพื้นฐานไปแล้ว เช่น ธุรกิจทำอะไร รายได้มาจากไหน อนาคตเป็นไง แล้วคำตอบมันยังคลุมเครือ หรือต้องใช้ศัพท์เทคนิคแยกๆเยอะแยะจนเราตามไม่ทันเนี่ย
อืม
นั่นอาจจะแปลว่ามันอยู่นอกวงกลมความสามารถของเราแล้ว ถึงแม้จะมีโมเดลการเงินสวยหรูบอกว่ามันดีแค่ไหนก็ตาม
พอเห็นภาพเลยค่ะ
ความสำเร็จในมุมมองของมังเกอร์ มันมาจากการทำงานหนักเพื่อเข้าใจเหตุผลพื้นฐาน fundamental reason นะครับ แล้วก็ใช้สามัญสำนึก common sense และมีวินัย discipline ที่จะยึดมั่นในหลักการพวกนั้น ไม่ใช่ไปพึ่งพาสูตรสำเร็จ
งั้น keyword สำคัญสำคัญของวันนี้ก็จะมี Academic Sorcery Common Sense การประยุกต์ใช้ได้จริงหรือ Practical Application
ครับ แล้วก็ Discipline หรือวินัย และ Circle of Competence วงกลมแห่งความสามารถ
สรุปได้ชัดเจนมากค่ะ ก็คือหัวใจของปรัชญามังเกอร์ คือสนับสนุนการคิดที่เอ่อเรียบง่าย มีเหตุผล มีวินัย แล้วก็กล้าที่จะมองข้ามความซับซ้อนที่ไม่จำเป็น โดยเฉพาะในโลกการเงินการลงทุน
ใช่ครับ เน้นแก่นแท้มากกว่ารูปแบบที่หรูหราแต่เปราะบาง
เข้าใจแก่นแท้ของมันจริง
ครับผม แล้วก็อยากจะขอทิ้งท้ายด้วยข้อคิดให้ลองไปคิดกันต่อนะครับ
ๆ ได้เลยค่ะ
ลองพิจารณาดูว่าไอ้หลักการของมังเกอร์เนี่ยในการตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป เพื่อให้เข้าถึงแก่นแท้ หรือการตั้งคำถามกับความซับซ้อนที่อาจจะไม่ได้มีประโยชน์จริง ๆ เนี่ย
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่ใช้กับการลงทุนได้อย่างเดียวนะครับ แต่อาจจะเป็นเครื่องมือที่ดีมาก ๆ ในการประเมินข้อมูลข่าวสารต่าง
อ๋อ ใช่เลยค่ะ ข้อมูลสมัยนี้เยอะมาก
ๆ ครับ หรือใช้ในการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญในชีวิต หรือแม้กระทั่งการแก้ปัญหาในด้านอื่น ๆ ก็ตาม มันอาจจะช่วยให้เรามองเห็นอะไรๆได้ชัดเจนขึ้นเยอะเลยนะครับ
เป็นข้อคิดที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ การตัดความซับซ้อนที่ไม่จำเป็นออกไป เพื่อให้เห็นแก่นแท้จริง ๆ น่าจะเอาไปปรับใช้ได้หลายเรื่องเลยนะคะวันนี้